สวัสดีครับ วันนี้บ้านสวนจะมาทดสอบ อินเวอร์เตอร์ แปลงไฟนะครับ 12 โวลต์ 1,600 วัตต์ ยี่ห้อ DA นะครับ ซื้อจาก Shopee ราคารวมส่งแล้ว800 800 800 900
900
ไก่948 บาทนะครับผม รวมส่งนะครับ เดี๋ยวจะมาดูว่ามันจะใช้ได้ไหม
ให้ดูกล่องก่อน
นี่เดี๋ยวแบบนี้นะครับ นี่
เขาเขียนว่า power inverter
Power Inverter เราจะมาดูว่ามัน เราจะมาใช้กับห้องนี้นะครับ เพราะว่าห้องนี้ไม่มีไฟฟ้า ให้คนเข้ามาอยู่ โอ้ นี่นะครับ มีอุปกรณ์มาให้นะครับ แล้วก็มีคู่มือ โอ้กล่องเขาแกะอย่างนี้นะเราแกะไม่เป็น กล่องก็ดีอยู่นะครับห่อมาอย่างดี นี่ก็นี่ครับยี่ห้อ DA แบบ pure sine wave
คืออะไร pure sine wave
1,600 วัตต์ pure sine wave ก็คือคลื่นกระแสไฟฟ้ามันจะมีความเสถียรมั่นคงเหมือนไฟบ้านนะครับ มันจะดีกว่าแบบธรรมดานะครับ นี่นะครับ ไม่รู้ใช้ดีไหมเดี๋ยวจะมาทดสอบกับพัดลมหลอดไฟ
มันแปลงไฟจาก
จากแบตเตอรี่นะครับ นี่มีคู่มือให้เป็นภาษาอังกฤษครับ นี่ มีแบบนี้ให้นะครับ เก็บแบตเตอรี่รุ่นนี้ไม่มีที่ไม่มีสายสำหรับพ่วงที่ใช้ในรถยนต์ไม่มีให้นะครับ ปกติจะมีนะ นี่นะครับ เดี๋ยวจะลองประกอบกันเลย
ประกอบยังไง
อันนี้ สีดำลบนะ ลบขั้วลบ
ใส่ไปเลย
ใส่แล้วก็ขันน็อตที่เขาให้มานะครับ นี่น็อตสีดำ สีดำเนี่ยก็คือลบขั้วลบ ใส่ตามสีเลย ใส่แล้วก็ขันแน่นๆ นี่สีดำ สีแดงนี่ขั้วบวก ขั้วบวกแล้วก็ใส่เข้าไปเลย แต่อย่างนี้นะครับ นี่ ดูดิ พอดีแบตเตอรี่ไม่ได้ชาร์จหลายวันไม่รู้มีไฟไหมแต่จะลองทดสอบดูว่ามันใช้ได้ไหม นี่นะครับ จะลอง
สีดำมาเสียบที่ขั้วอะไรจอมยุทธ
ไม่รู้เลย
<laughs> ขั้วลบ
ไม่ได้
วางไว้นี่เลยปึ๊บ อันนี้แบตเตอรี่ก็
บวกอันนี้ลบ
อันนี้ลบ ลบตรงสีดำเราคีบเลยนะครับ สีดำขั้วลบ คีบแน่นๆสีแดงขั้วบวก
สายมันพันกันเนาะ เครื่องทำงานเนี่ยนะ
นี่
นี่อันนี้ตัวบอกไฟใช่ไหม
อ๋อไฟ12โวลต์แสดงว่ามียังพอมีแบตอยู่นะครับอันนี้ปุ่มปิดเปิดปิด เปิดนะครับ
มีที่เสียบอันนี้
มันจะมีพัดลมข้างหลังมีพัดลมด้วยระบายความร้อน ถ้ามันร้อน
อะไรเนี่ย
อันนี้ก็เสียบปลั๊กนะครับ อันนี้เสียบปลั๊ก อย่างนี้นะครับ ดูซิมันจะใช้งานได้ไหม อันนี้ก็เสียบปลั๊กเลยเสียบปลั๊กพ่วงนะครับเดี๋ยวเราจะลองเสียบ ปึ๊บนี่เดี๋ยวทดลองกับพัดลมนะครับนี่พัดลมตัวเล็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมไม่เอาอันนี้มาเสียบมันนะ
เสียบตรงเลยได้ไหม
เสียบปุ๊บ เอาปลั๊กนี่เสียบเลยก็ได้นะแล้วลองเปิดดู เบอร์หนึ่ง โอ้ พัดลมเบอร์หนึ่งติดนะครับ ติดปุ๊บ
กำลังไฟ
อินเวอร์เตอร์มันก็จาก 12.00 มันเหลือ 11.8 นะครับ นะพัดลมก็หมุนดีอยู่
เย็นสบาย
ชาร์จโทรศัพท์ได้ไหมอ่ะ
เบอร์สอง
โอ้
เบอร์สอง เบอร์สาม
เฮ้ยมันลดแล้วมันลด
เบอร์สามถ้าเปิดเบอร์สามนี่จะไฟจะตกลงมาเป็น 11.7 นะครับ 11.7 แต่พัดลมก็แรง แรงดีนะครับ เปิดเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งก็เหลือ 11.8
เดี๋ยวมันต้องมา
แสดงเปิด พัดลมได้นะครับแต่ว่า รู้สึกไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
อันนั้นน่ะแรงสุดอันสีขาวอะ
แบตเตอรี่มันลูกเล็กนะครับ ขนาดแค่ 80 แอมป์ นะครับ 80 แอมป์ FB เดี๋ยวจะลอง ใช้กับหลอดไฟดูสิ เครื่องมือช่างหน่อย มันใช้ได้ไหมต้องสว่านนะครับสว่าน สว่านนะครับ
กำลังไฟเท่าไหร่เนี่ยสว่าง
สว่านตัวนี้กำลังไฟ710 วัตต์
ไม่เกินอินเวอร์เตอร์นะ
710 วัตต์ก็ไม่เกินนะครับ โอ้ ใช้กับสว่านไฟมันจะตกเวลาเรากดไฟมันจะตกอย่างรวดเร็วนะครับไปดูนะใช้กับสว่านได้แต่ว่าไฟตกนะครับ ก็ใช้กับสว่าน ตัวใหญ่นี้ได้นะครับยี่ห้อ Enso 710 วัตต์ได้ แต่แบตเราอ่อนนะครับแบตไม่ได้ชาร์จหลายวันแล้วแบตลูกเล็กแบต 80 แอมป์ ก็ยี่ห้อนี้ใช้ดีเพราะว่าที่บ้านใช้อยู่นะครับนี่ใช้กับไฟโซลาร์เซลล์ ใช้มาหลายปีมันไม่เสียก็เลยซื้อมาใช้อีก เอามาไว้ที่ห้องนี้เอาเพื่อให้ คนที่เขามาเล่นที่บ้านมาเล่นมานอนที่เนี่ยให้เขามีพัดลมใช้นะครับ เราจะลองพัดลม กับสว่านพร้อมกันมันจะได้ไหมอ่ะพัดลมเบอร์3พัดลมเบอร์3แล้วก็สว่านนะครับ พัดลมเบอร์3กับสว่านใช้พร้อมกันได้นะครับ นี่ แต่ถ้าแบตลูกใหญ่มันก็จะน่าจะแรงกว่านี้นะครับนี่แบตเราลูกเล็ก นี่ก็ใช้ดีอยู่นะครับ ใช้ดีอยู่ ก็โอเคที่เราซื้อยี่ห้อนี้มานะครับ DA 1,600 วัตต์เพราะว่าเรา เรียบร้อยนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับยี่ห้อนี้เพราะว่าเราซื้อมาใช้ ตั้งแต่มาอยู่บ้านสวนเนี่ย4 ปีไอ้ตัวนี้ ก็ใช้ตัวนี้มานะครับ ตัวที่อยู่ข้างนอกเนี่ยครับ เราใช้ดีแล้วก็เลยซื้อมาใช้อีกอันหนึ่งครับ เอาไว้ใช้ในห้องนี้นะครับ ถือว่าดีนะครับอันนี้ โอเคนะครับฝากติดตามบ้านสวนจอมยุทธด้วยนะครับ